หนึ่งจุดสำคัญที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดศรีสะเกษนะครับจุดนี้มีผู้เสียชีวิตหลายรายเลยตอนนี้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เนี่ยเริ่มทยอยเปิดกิจการแล้วนะครับแต่ร้านสะดวกซื้อจุดเกิดเหตุตรงนี้เลยยังจำกันได้ไหม
ค่ะ
ที่ไฟไหม้เลยนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากอยู่ด้านในตอนนี้กำลังเร่งปรับแบบเพื่อไม่ให้เห็นภาพเดิมๆต้องมีการเปลี่ยนแบบออกไปนะครับผ่านมาแล้ว10 วันหลังจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานีนำเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮและรถบรรทุกเข้าไปรื้อถอนร้านสะดวกซื้อและส่วนของอาคารที่เสียหายตอนนี้โครงสร้างของร้านสะดวกซื้อถูกรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่เสาตั้งเรียงรายอยู่ครับวันนี้ครับคุณผู้ชม 1 กันยายนร้านกาแฟห้องน้ำร้านทำเล็บเริ่มทยอยกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับแม้ลูกค้าจะยังไม่มากเพราะว่าตัวปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อยังไม่เปิดแต่ก็พอจะเป็นอาชีพนะฮะให้ทุกคนได้ทำมาหากินดูแลตัวเองและครอบครัวกันไปได้ต่อนะครับส่วนร้านลูกชิ้นทอดและบางร้านค้าที่อยู่ด้านหน้ายังไม่กล้าที่จะเปิดให้บริการส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาจาก ขาดเงินทุนหมุนเวียนและก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าของกิจการปั๊มปตท.บ้านผือเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการออกแบบร้านสะดวกซื้อจะต้องปรับแบบนะคะเพื่อให้พนักงานที่จะเข้ามาทำงานต่อไปจะได้ไม่เจอสภาพเดิมๆภายในเพราะว่ามันอาจจะกระทบจิตใจได้นะคะรวมถึงตัวโครงสร้างของปั๊มด้วยซึ่งโดนสะเก็ดระเบิดก็ต้องปรับเปลี่ยนซ่อมแซมกันใหม่โดยกำหนดจะเปิดให้บริการในวันที่ 5 กันยายนนี้ส่วนร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นตู้ mobile store ค่ะเข้ามาแทนชั่วคราวไปก่อนนะคะและเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะมีการทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตก่อนที่จะเปิดให้บริการเต็มค่ะ
ตัวเซเว่นที่เป็นจุดเกิดเหตุก็คืออยู่ในส่วนของการออกแบบค่ะ เพราะว่าเราอาจจะต้องปรับแบบเพื่อให้ พนักงานที่จะมาเข้าทำงานต่อไปค่ะไม่ได้เห็นภาพเดิมๆค่ะในแบบข้างภายในค่ะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของปั๊มนี่ก็คือกำลัง มันโดนสะเก็ด ระเบิดนะคะ ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรค่ะก็เลยได้ต้องมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ
คุณกมลรัตน์เจ้าของปั๊มบอกว่ามีบริษัทประกันภัยจะจ่ายเงินแบบให้เปล่ามาจำนวน1 ล้านบาทครับแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมค่าก่อสร้างตอนนี้ก็ได้แต่รอครับหวังว่าจะได้รับการชดเชยตามที่ประเมินไว้25 ล้านบาทนะครับนะก็เลยอยากให้ภาครัฐช่วยเยียวยาหน่อยเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็รอเปิดบริการอยู่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะพนักงานที่เคยทำงานเคยมีรายได้ทุกคนในพื้นที่ตอนนี้ยังคงรอด้วยความหวังครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ